หลังจากที่เมื่อวานนะครับเราถ่ายรีวิวกันแล้วนะว่า สินค้าเขาเป็นยังไงบ้างนะ เดี๋ยววันนี้เราจะติดตั้งบนรถผมนะครับเพื่อจะไป test กันนะรถผมเป็น Civic สามประตูนะครับ ตอนนี้บนรถผมมีกล้องอยู่แล้วตัวหนึ่งเป็นกล้อง Android นะเดี๋ยวผมจะลองใส่ตัวนี้ดู ถ้าตัวนี้โอเคเดี๋ยวผมจะถอดกล้อง Android ออกก็จะใส่ตัวนี้แทนนะครับ ใจผมว่าอยากได้กล้องอีกตัวหนึ่งไว้ถ่ายในรถนะแต่ว่าอย่างที่บอกตัวเนี้ยขามัน fix นะครับมันไม่เหมือน กล้องไอ้นี่มันจะติดข้างหลังไม่ได้นะใจผมอยากติดข้างหลังกันอ่ะเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับว่าติดยังไงนะ ผมสอนติดบนรถสาม Civic สามประตูแล้วกันสามารถเอาวิธีต่อกล้องตัวเนี้ย เนี่ย เอาไปต่อกล้องธรรมดาที่เป็นฟิวส์แท็บได้นะครับคุณจะเสียบตรงฟิวส์แท็บก็ได้หรือว่าจะเข้าสายแบบผมก็ได้เดี๋ยวผมจะดูตรงฟิวส์แท็บเดี๋ยวผมจะเสียบฟิวส์แท็บให้ดูแล้วกัน ได้ดึงออกง่ายๆหรือว่าเราจะผ่าสายเข้าก็ได้รถผมอ่ะสายมันเละเทะหมดแล้วเพราะว่า ต้องเข้าใจนะครับรถช่างนะอะไรกูก็ยัดหมด <laughs> มีอะไรมากูยัดหมดกูใส่เข้าไปหมดโอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามารื้อรถ Civic สามประตูดูเพื่อจะติดกล้องตัวนี้นะครับแล้วเดี๋ยวคืนนี้ จะไปส่งคุณภรรเมียไปทำงานนะครับ มันผ่านที่มืดๆอยู่แล้วเพราะว่าวิ่งเข้าไปในนิคมอมตะซิตี้นะระยอง มันมืดอยู่แล้ว ถนนทั้งเส้นเลยมืดเดี๋ยวเรามาลองดูกันว่าไฟล์วิดีโอมันโอเคขนาดไหนนะครับ มาครับ เรามาติดกล้องกันนะครับก่อนที่เราจะเดินสายยึดกล้องก่อนกล้องต้อง test ก่อนนะครับว่ากล้องมันใช้งานได้แล้วนะ คือผมอะลองมาแล้วนะครับผมเมื่อวานเนี้ยผมลองก่อนที่จะติดตั้งนะครับว่าก่อนตอนตั้งแต่ตั้งแต่เขาส่งกล้องมาให้ผมเลยผมลองก่อนแล้ว ยึดขาก่อนครับ ยึดขากล้องก่อน นี่นะขากล้อง ยึดขากล้องก่อน ฮึบฮึบ นี่ เสร็จแล้วหาตำแหน่งนะครับที่สวยงามนะผมว่า ผมติดคู่กันเลย เพราะว่าติดสูงก็ไม่สวย ติดสูงก็ติดกระจกหรืออะไรเงี้ยสูงก็ไม่สวย ขอมันตรงนี้เลยเลยได้เห็นกลางๆนะ เอางี้ เพื่อความชัวร์ ผมมีตัวจ่ายไฟอยู่เดี๋ยวผมจ่ายไฟให้มันติดขึ้นมาก่อนแล้วเราจะดูหน้ากล้องก่อนนะครับว่าหน้ากล้องเนี่ยมัน อยู่ตรงไหนนะเพราะว่าเดี๋ยวถ้าเราติดไปแล้วอ่ะ แล้ว หน้ากล้องมันไม่โอเคเนี่ยเราต้องมาลอกอีกนะมันจะเสียเวลาเรา โอเคนะผมไม่เอา กุญแจรถมาแล้วเดี๋ยวเราลองดูก่อนนะครับว่ามันจะอยู่ตรงไหนนะเดี๋ยวเราจะใช้สายข้างนอกต่อก่อน อยู่ริมข้างนู้นเลย นี่ เดี๋ยวเราลองดูก่อนซิว่ามันจะติดไหม อ่ะไฟมาละ นี่นะครับติดหน้าจองี้แล้วนะ เดี๋ยวดูนะ โอเคกล้องหน้าติดละเดี๋ยวเราจะดูมุมนะครับว่า มุมกล้องตรงนี้โอเคไหมตรงที่ผมจะติดอะนะ ได้อยู่นะ หรือว่าเตี้ยหน่อยตรงนี้แหละตรงนี้แหละ โอเคขอตรงนี้เลยข้างกล้องตัวเก่าหรือข้างบน ข้างบนมันติดกระจก ไม่เอาผมขอตรงนี้หรือว่าตรงนี้ดี ไม่เอาตรงนี้แหละ เราจะได้ถ่ายถ่ายคลิปได้ด้วยเราจะได้เห็นมุม นะตรงนี้ โอเคเอาตรงนี้ตรงนี้แหละตรงนี้แหละ อ่ะ เดี๋ยวผม ลอกกาวก่อน เช็ดให้สะอาดนะครับทำความสะอาดตรงกระจกหน่อยนะกระจกถ้า เพิ่งติดฟิล์มมามันๆเงี้ยเช็ดมันหน่อยนะไม่งั้นเดี๋ยว กล้องมันจะไม่ติด จริงๆแล้วเนี่ยผมใช้สายตัวนี้เลยก็ได้นะ สายตัวบนรถเนี่ยเพราะว่าสายตัวนี้มันจะเป็นสายที่จุดบุหรี่ เนี่ยครับ สายอันเนี้ยมันจะเป็น มันจะเป็นสายของที่จุดบุหรี่อันนี้ เนี่ยเนี่ยที่ผมใช้อยู่นะเนี่ยอันเนี้ยนะ เนี่ยมันเป็นสายกล้องเก่าผมที่ผมใช้แต่ว่า ผมว่าผมจะลองระบบไอ้นี่เขาด้วยไอ้ที่บันทึกขณะจอดอะว่ามันเป็นยังไงนะ เดี๋ยวเราจะลองดูนะ แกะกาวก่อนแปะมันก่อนแล้วเดี๋ยวเราจะเดิน สายตรงนี้ อุ้ยกาวแบบนี้โคตรเหนียว ไม่ค่อยจะหลุดหรอก ยิ่งเจอไอ้กาวแบบนี้นะเนี่ยนะ ผมบอกเลยนะ ทำความสะอาดเช็ดแล้วดูระยะให้ดีนะครับ ดูระยะมันให้โอเคนะแล้วติดทีเดียวนะอย่าไปดึงออก ไม่งั้นถ้าดึงออกมันก็จะหมดกาวแต่ถ้าทีเดียวและโอเคเลยมันก็จะอยู่เลยนะผมบอกก่อนนะ ผมจะเอาตรงนี้ เราจะได้เห็นหน้าจออาเตี้ยนนิดนึงเตี้ยลงไปนิดนึง เราจะได้เห็นหน้าจอด้วยว่า ตัวหน้าจอมันมีอะไรโชว์บ้างเดี๋ยวเราจะได้ถ่ายคลิปกันเห็นเห็นชัดๆนะครับ นี่นะ โอเคนะเอาผมไว้ตรงนี้ ส่วนสายเนี่ยเดี๋ยวผมจะเดิน ขึ้นมากับไอ้กล้องตัวนี้นะเดี๋ยวผมจะเดินฝากเส้นนี้ขึ้นมา แล้วก็เดินลงมาข้างล่างนะ โอเคครับตอนนี้กล้องติดเรียบร้อยแล้วเอียงไหมเนี่ย ตาผมเอียงวะ <laughs> แต่ไม่ต้องกลัวถึงแม้เราจะติดกล้องเอียงนะครับถึงแม้เราจะติดกล้องเอียง <laughs> เราสามารถปรับที่หน้าจอมันได้ตัวหน้ากล้องมันได้ ไม่รู้ว่าผมดูแล้วผมว่ามันเอียงนิดๆอ่ะ อ่ะเดี๋ยวเราเดินสายกันครับว่าเราจะเดินตรงไหนนะ ดับกุญแจก่อนอึ๊บ โอเคนะ เดี๋ยวเราจะเดินสายไฟปลั๊กยี่สิบสี่นะครับตัวนี้นะ เดี๋ยวผมจะต้องตัดออกเพราะว่าบนรถผมฟิวไม่ใช่แบบนี้ ฟิวผมเป็นแบบนี้ ที่ผมใช้ฟิวแท็บเพราะว่า เห็นอะไรไหม ตัวเขาอาศัยฟิวตรงนี้เลยนะเพราะฉะนั้นถ้าฟิวตัวนี้ขาด แปลว่าตัวเนี้ยมันจะต้องมีฟิวส์ตัดด้วยตัวหนึ่งเห็นไหมเราใช้ฟิวส์ tap ถ้ามันขาดมันก็จะได้ขาดที่ฟิวส์เรานะครับแต่ถ้าอย่างนี้ถ้ามันช็อตมันจะไม่ขาดนะเอาพูดง่ายๆ มันไม่ได้มีฟิวส์กระบอกเพิ่มเติมนะครับเพราะฉะนั้น แนะนำฟิวส์ tap ครับ รถผมมันจะเป็นฟิวส์ตัวใหญ่เดี๋ยวเราจะตัดต่อนะครับตัดเอาสายฟิวส์ tap อันเนี้ยเนี่ยตัดเอาสายฟิวส์ tap อันเนี้ย เอามาเอามาใส่นะครับ โอเคเนาะอ่ะเดี๋ยวเราทำการตัดต่อแป๊บหนึ่งนะเดี๋ยวเรามาดูตอนเสร็จนะครับไม่มีอะไรตัดแล้วก็ต่อเฉยๆส่วนในรถเนี่ยผม ไปเล็งไว้แล้วอย่างที่ผมบอกรถผมเนี่ยเห็นไหม สายไฟเนี่ยยุ่งเหยิงเลยเห็นไหม เวลามันจะดูอะไรมันก็จะดูยากนะครับเห็นไหม เนี่ยเนี่ยเนี่ยมันจะมันจะอะไรก็ยากเพราะกล่องผมเพียบเลยในรถเนี่ยมีทั้งรีเลย์ทั้งกล่อง central lock กล่อง ที พี เอส ไดนะครับไฟสองเท้า รีโมทกันขโมยอะไรเนี่ยเพียบไปหมดเลยเห็นไหมเดี๋ยวเราจะเข้าตรงฟิวส์ tap เดี๋ยวเราแหวกขึ้นมาดูเอาอ่ะเดี๋ยวผมขออนุญาตต่อสายไฟแป๊บหนึ่งครับ อ่ะ เราปอกสายนะ ผมลืมไปผมนึกว่าผมถ่าย timelapse ผมถ่ายธรรมดานี่ผมพูดได้นี่หว่า <laughs> ลืมลืม ไม่เป็นไร นี่ครับ อึ๊บ เสร็จแล้ว อย่างที่บอกนะสายเขาก็จะมีบอกอยู่ว่า นี่ สีแดงเห็นไหมมันเขียนว่า เอ ซี เห็นไหม สีเหลืองเขาเขียนว่าอะไร B บวกเห็นไหม B บวก ต่อเข้าฟิวส์ tap ทั้งสองเส้นเลย ฟิวส์ tap เนี่ย ฟิวส์ด้านหลังเนี่ยมันจะเป็นฟิวส์ที่เราจะ ให้มันวิ่งเข้าไปหาตัวอุปกรณ์ที่เราต่อเพิ่มเติมนะครับเดี๋ยวผมให้ดูฟิวส์ tap นะผมคิดว่าผมเคยอธิบายไปรอบแล้วแต่ไม่เป็นไรเราอธิบายอีกก็ได้มันไม่ได้ยาวนะก็คืออย่างนี้ ฟิวส์ tap เป็นงี้ใช่ไหม ไฟอ่ะมันจะวิ่ง ไฟมันจะวิ่งขึ้นมา อันเนี้ยไอไอช่องแรกเนี่ยช่องแรกเนี่ย มันจะเป็นช่องเดิมของฟิวส์นะครับส่วนช่องบนเนี่ยมันจะเป็นฟิวส์ของที่เราจะไปต่อต่อออกไปที่อุปกรณ์เพิ่มเติมนะไฟมันน่าจะเข้างี้ เข้างี้ ผ่านตรงนี้ นะเข้าข้างนี้ออกข้างนี้แล้วขึ้นมาตัวบนแล้วถึงจะออกนะถ้าฟิวส์ตัวบนขาดตัวล่างไม่ขาด ก็ข้างบนใช้ไม่ได้แต่ถ้าฟิวส์ตัวล่างขาดตัวบนไม่ขาด ไฟก็จะไม่มานะ ไม่งงเนาะ ถามว่าใช้ฟิวส์ tap อะ แล้วไปต่อเนี่ยไฟพอไหมอุปกรณ์พวกนี้กินไฟน้อยนะครับมันผ่านกล่องแปลงสัญญาณไฟนะจาก สิบสอง โวลต์เป็น ห้า โวลต์นะครับเพราะนั้นฟิวส์ไฟแค่ไหนก็พอ แต่ผมจะเลือกส่วนมากเวลาเพื่อไฟ ไฟตัว main อ่ะผมจะเลือกไฟเส้นใหญ่ๆหน่อยที่มันจะเป็นฟิวส์สามสิบแอมป์อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าเป็นรถใหม่ๆก็เลือกเป็นฟิวส์เบาะหรืออะไรอย่างงี้นะส่วนไอ้ฟิวส์ตัวสิบอ่าตัวไฟ on เนี่ยเลือกเป็นไฟบิดกุญแจขออภัยครับเลือกเป็นไฟนี่ ไฟที่จุดบุหรี่ เวลาฟิวส์ขาดเราไปดูที่จุดบุหรี่ได้นะแต่ว่ามันขาดไม่ถึงรถหรอกเพราะว่ามันจะขาดตรงนี้ก่อนถ้าอุปกรณ์เราเสียเงี้ยมันจะขาดที่อุปกรณ์เราก่อน อ่าโอเคเรียบร้อยนะครับ นี่นะอึ๊บติดเสร็จละเรามาดูกัน ผมเช็คไฟไปรอบแล้วนี่นะแถวล่างสำหรับ Civic สามประตูนะแถวล่างนี่ ไฟอย่างกับฮาเลม นี่ ชุดล่างเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บหนึ่งผมเปิดแฟลชดีกว่าอ่ะโอเคชุดล่างเนี่ยตอนนี้ผมไม่ได้บิดกุญแจนะครับชุดล่าง ด้านซ้ายเนี่ย อันนี้ผมจำได้ว่าเป็นฟิวแอร์เดี๋ยวผมจะหวดตรงสามสิบแอมป์ตัวเนี้ย ตัวริมเนี่ย นะ ส่วนไฟบิดกุญบิดกุญแจจะใช้ตัวนี้สิบห้าแอมป์ตัวนี้ เมื่อกี้ผมเช็คแล้วบิดกุญแจแล้วไฟติดตัวนี้อ่ะเดี๋ยวผมบิดกุญแจนะ ปึ๊บ อ่าโอเคนี่สิบห้าแอมป์กับสามสิบสามสิบแอมป์ตัวริมซ้ายนะไอตัว เจ็ดจุดห้า แอมป์ริมซ้ายสุดไม่ใช่นะเป็น spare นะอ่าโอเคตกลงฟิวส์ tap เราจะต่อตรงนี้นะครับ สำหรับเพื่อนๆท่านไหนนะครับที่จะเอาไป ต่อกับ กล้องธรรมดานะที่เป็น on กุญแจนะเราต่อแค่ตรงสามสิบแอมป์พอเราไม่ต้องไปต่อข้างหน้าแต่ตัวนี้เราจะต่อไฟ สิบสองโวลต์ตรงด้วยนะครับอ่ะเดี๋ยวผมต่อแป๊บหนึ่งขออนุญาตไม่ถ่ายนะ ลำบาก ฟิวส์เราถอดออกมานะครับแล้วเราก็มาใส่ตรงฟิวส์ tap ด้านนี้นะเสร็จแล้วเราก็เสียบคืนเข้าไปที่เดิมนะครับ ปึ๊บนี่นะ ปากบอกจะไม่ถ่ายจะไม่ถ่ายนะอดไม่ได้ นี่ ผมขออีกข้างดีกว่า นี้ดีกว่า อ่าฮะ ทีนี้ตัวสิบห้าแอมป์นี่ก็เหมือนกัน นะ ตัวสิบห้าแอมป์ตัวไหนวะตัวนี้ ใช่ไหมสามสิบ ฮะ มันกินมาถึงสิบห้าตัวนี้เลยเหรอ ตัวนี้ ตัวนี้ นะ สิบห้าแอมป์ตัวนี้นะ แล้วก็ใส่ฟิวส์ tap ตัวนี้เหมือนกัน ปั๊บลำบากไหมล่ะมือเดียวอ่ะลำบากไหมล่ะ นี่ อ่ะโอเคสิบห้าแอมป์อ่ะแล้วเราก็ใส่ไขว้กัน โอเคนะ สองตัวเสร็จแล้วแล้วก็เหลือใส่กาวนะครับเดี๋ยวหาลงกาวเอา เดี๋ยวลงหัวน็อตตรงนี้ก็ได้ลงมาหลายตัวแล้วเดี๋ยวลงตรงนี้ก็ได้ เราเดินสายไฟเสร็จแล้วนะครับจากด้านล่างขึ้นมานะอย่างที่บอกนะเนี่ยสายไฟนี่นะเดี๋ยวเราจะต้องเอาสายไฟแทงเข้าไป สำหรับ Civic สามประตูเนี่ยมันไม่เหมือนกับรถสมัยใหม่นะครับที่มันดึงลูกยางออกแล้วเราสามารถจะดึงขามันออกได้เลยอันเนี้ยมันมันติดกันมานะอาจจะต้องแงะนิดๆแล้วก็แทงสายให้มันออกมาจากทางช่องทางนี้นะครับอ่ะเดี๋ยวเราดึงตรงนี้ออกก่อนนะ นี่ดึงลูกยางนี้ออกก่อนนะครับ เบียดนิดนึง นะ เจ็บมือนิดนึงอ่ะ <laughs> โอเคได้ละ เดี๋ยวผมจะต้องผมต้องการเดินทางนี้นะ เขาจะได้แบบว่าเก็บแบบเรียบร้อยเรียบร้อยหน่อย โอเค ทีนี้ผมจะลากสายไปเอาให้มันถึงระยะเลย ถึงระยะเขาเลยนะ เอาเสียบก่อน เสียบก่อน เสียบตัวสายก่อน อ่าโอเคระยะนี้นะ ปึ๊บได้แล้วเราก็เก็บลงไปครับเก็บลงไปเลย เดี๋ยวกล้องถอยแล้วจะเดินอีกร่องหนึ่งนะ นี่ โอเคนะด้านนี้เราเดินสายลงมาถึงข้างล่างเลย เก็บแล้วเดี๋ยวผมเก็บตรงนี้แป๊บหนึ่งแล้วเดี๋ยวผมจะมาเดินข้างในให้ดูต่อนะครับว่าเดี๋ยวกล้องหลังเราจะเดินยังไงนะ ด้านล่างนี่ เราเก็บสายให้ดีนะครับอันนี้เราก็มัดไว้ ตรงนี้เราเข้าตรงนี้ให้ดี นะ ส่วนที่เหลือเนี่ย เรามัดไว้ ตอนนี้กล้องมันติดขึ้นมา เดี๋ยวผมให้ดูกล้องก่อน มันได้ไฟปุ๊บกล้องมันกล้องมันทำงานเลยเขาจะเราจะได้รู้ว่า ตอนนี้กล้องมันใช้ได้แล้ว อ่าโอเค รัด cable tie เสร็จแล้วผมปิดฝาเก๊ก่อนนะอ่าผมให้ดูกล้องก่อน ตอนนี้กล้องมันติดอยู่ เห็นนะ ตอนนี้กล้องมันติดอยู่ทั้งๆที่เราไม่ได้บิดกุญแจนะ เราทำอย่างนี้ ผมจะบิดกุญแจก่อน นะบิดกุญแจเดี๋ยวมิเตอร์จะติดนะสังเกตจากมิเตอร์ด้านซ้าย เดี๋ยวทำไมมิเตอร์ไม่ติด อาจจะไม่เป็นไรกล้องมันดับไปละ อะไรหลวม สายผมหลวมแน่เลยมิเตอร์ผมไม่ติดเฉยเลยเดี๋ยวผมไปเช็ค Defi ก่อนนะทำไม Defi ผมไม่ติดนะ น่าจะไปโดนสายอะไรเขาอ่ะอ่านี่ติดละ นี่ โอเค อ่ะผมดับเครื่องแล้วเดี๋ยวเก็บตรงนี้ก่อนนะ มา เรามาติดตั้งกันครับอึ๊บเดี๋ยวเราจะเอาสายกล้องก่อนนะ เดินกล้องหลังนะครับสำหรับรถรุ่นนี้นะไม่ยากมาเลาะบนได้เราเริ่มจากสายข้างนี้ก่อนนะครับกี่เมตรเนี่ย สี่ห้าเมตรครับสายสายยาวห้าเมตร ไปวัดมาละห้าเมตร เดินกระบะได้ นี่สายเสียบนี่เลย ปั๊บ เดี๋ยวนะ เข้าข้างได้ไหมเบียดกระจกนิดนึง ดันไม่ดูว่ามีกระจก นะ อ่าโอเค ฝากมาทางนี้เลยผม นี่ เดี๋ยวเราค่อยมารัดสายเอาอีกทีหนึ่ง สายเข้าตรงนี้ได้เลย ถ้าหลังคากำมะหยี่ก็ระวังนิดนึงนะเลอะของผมหลังคาเป็นหนังนะครับไม่ต้องกลัว สั่งทำมาแล้ว เดินสายเข้านี่เลยเห็นไหมตัวผมไม่ได้มุดเข้ามาดูเลยนะคำอย่างเดียว งานคำเนี่ยถนัดนัก <laughs> โอเคนะ อ่ะ เดี๋ยวเราเข้าทางหลัง ทางท้ายรถนะครับ อึ๊บ โยนสายไปทางนู้นก่อนเฮ้ย ถึงไหม อ่าโอเค เข้าตามร่องได้เลยครับเข้าตามร่องได้ยาวเลย ทางนี้แล้วก็เข้าตามร่องมาถึงนี่เลย นะที่เหลือเนี่ย เดี๋ยวเราจะยัดเข้า ขอบยางประตูตรงนี้นะเราถอดขอบเราถอดขอบยางยางขอบประตูตรงเนี้ยเนี่ย เนี่ยเราถอดยางขอบประตูตรงนี้ออกมาได้เลย ถอดมาเสร็จแล้วเราก็ยัดไปกล้องเราจะแปะกาวไว้ตรงนี้ ของผม ถ้าเป็นกำมะหยี่ ยิงได้เลยแต่ถ้าเป็นหนังระวังนิดนึงของผมเป็นหนังนะครับผมขออนุญาตนะเดี๋ยวผมจะแปะกาวเอา เพราะว่าถ้าเรายิงถ้าเรายิงไปแล้วหนังเราจะเสียนะแต่ถ้ารถลูกค้าเนี่ยมันเป็น กำมะหยี่อย่างเงี้ยไขได้ เพราะว่าผมมาขายเข้าบ่อย นี่นะครับ ตัวกล้องนะ นี่ ตัวกล้องอย่าลืมนะลอก ฟิล์มหน้ากล้องด้วยนะกล้องหน้าผมก็ลอกฟิล์มหน้ากล้องออกแล้วนะ นี่แปะกาวครับ กาวที่เขาให้มานะผมจะแปะกาวไว้ตรงนี้ขอกลางรถเลย เราต้องการภาพตรงจากกลางรถเลยเนี่ยเดี๋ยวเราจะปิดไว้ตรงนี้นะเดี๋ยวผมไปเอาน้ำยามาทำความสะอาดแล้วก็ติดเขานิดนึงถ้าเราไม่ทำความสะอาดด้วยน้ำยานะมันจะหลุด เราติดกาวอย่างเดียวเดี๋ยวมันจะหลุด เพิ่มเติมนิดนึงนะครับ ให้ดูด้านข้างกล้องก่อน ด้านข้างกล้องเห็นไหมเขาจะมีน็อตนะให้เราไขอัดเข้าไป เขาจะไขมาหลวมๆเขาจะไม่ได้ไขมาแน่น เราต้องไขยึดให้มันแน่นนะครับเพื่อที่กล้องมันจะได้ไม่กระดกนะนี่อย่างนี้นะ นี่ข้างนี้ก็เหมือนกัน นะ พอไขแน่นแล้วอ่ะ ตัวกล้องอ่ะมันจะพับยากนี่ เห็นไหมมันจะพับยากโอเคทำความสะอาดด้านบนนิดนึงนะครับเพราะว่า อย่างที่บอกถ้าไม่ ถ้าไม่เช็ดให้มันสะอาดนะ มันจะไม่อยู่เพราะว่าเราจะแปะแต่กาวนะแต่เราจะไม่ยิง ผมจะไม่ยิงน็อตเข้าไปนะเพราะหนังมันจะเสีย แต่ถ้าเป็นกำมะหยี่สามารถยิงได้นะบอกเลยนี่ถ้ารถผมกำมะหยี่ผมก็ไขน็อต อ่าโอเค เล็งให้ดีนะครับ เล็งจากกลางรถเลย เล็งให้ดีนะผมว่าตรงนี้ นี่ตรงนี้ นี่นี่นะ ปึ๊บ ตรงนี้แล้วกันเพราะกล้องหน้ามันยื่นนะครับติดออกมานอกมากๆไม่ได้ ปึ๊บ อ่ะได้ละ โอ้เหนียวเหนียว จะขยับหน่อยนึง ดูด้วยตาเหมือนมันเอียง แต่ถ้าเอียงไม่เอียงเราต้องไปดูในกล้องอีกทีนึงแต่ดูด้วยตาเหมือนมันเอียง โอเค นะอยู่ยังไม่หล่นหรอกอยู่ สายเส้นนี้เสียบกับกล้อง นี่ ส่วน สายที่เป็นสายสีแดงเส้นนี้นะครับที่ที่มากับสายชุดนี้นะเอาไปต่อกับไฟเกียร์ถอยนะครับถ้าต่อกับไฟเกียร์ถอยแล้วเวลาเราเราถอยรถอ่ะภาพกล้องมันจะตัดเป็นกล้องหลังนะแต่ผมไม่ต่อนะเพราะว่าบนรถผมมีกล้องถอยอยู่แล้ว โอเคเดี๋ยวผมเก็บสายแป๊บหนึ่ง ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับสำหรับกล้อง ABT Smart View นะบน รถ Civic สามประตูผมนะครับแล้วเดี๋ยวเย็นเนี้ยผมจะไปเอารถไปวิ่งนะครับแล้วเดี๋ยวเราจะไปถ่ายที่มืดๆกันนะว่ากล้องอ่ะมันบันทึกตอนกลางคืน มันสว่างมากน้อยยังไงไฟล์มันชัดไหมไฟล์ด้านหน้าเป็นยังไงไฟล์ด้านหลังเป็นยังไง กล้องต้องตั้งค่าก่อนไหมก่อนที่จะทำงานนะครับฝากติดตามคลิปต่อไปกันด้วยนะครับ สำหรับคลิปนี้ลากันไปแต่เพียงเท่านี้นะครับขอบคุณครับ สวัสดีครับ